โอ้จะเข้าห้างแล้วครับนี่ สุรินทร์พลาซ่าครับนี่ จะเดินห้างกันแล้วครับ โอ้ดูพี่เป๊ปซี่ครับเดินหล่อเลยเข้าห้างไหมเป๊ปซี่ ข้างนอกก็เอาเนาะ เอาเดิน ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม พลายสิบทิศพลายน้องเบญญา ก็เดินทางเข้าไปกินโต๊ะจีนนะครับโต๊ะจีนอาหารช้างนะครับ ในเมือง ช้างศึกก็มานะครับช้างศึก ครับผม กำไรทองครับ นิ่งนอง นิ่งนองขาดสเต็ป ก็มีอยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่ไม่พังทองคูณของเรานะครับ พลายชยาครับผมนี่พลายชยานะครับ แม่พังคำเมินครับพลายนำโชค นี่ แม่การดาครับ นี่สุดโลครับสุดโลสุดโล พี่บัวขาวครับพี่บัวขาว ก็ พลายฟลุก หนุ่มโล3 เมตรนะครับ เอาสวัสดีครับ นี่ครับ ก็หลากหลายเลยนะครับ ฝั่งนู้นคือพลายพงพัฒน์ครับพลายทองแท้ โอ้ เดินเป็นแถวสวยงามเลยนะครับ ดูครับดูความหล่อความสวยนะครับ เดินสายหางอยู่นี่ไม่ใช่ใครนะครับนี่ ดูสิครับ สายหางสายตูด วันนี้ช้างคงจะดีใจนะครับได้กินโต๊ะจีนนะครับมีแต่ของอร่อยๆนะครับ น้องบัวพลอยคนสวยนะครับ ดู โอ้ เดินสายตูดนี่ไม่รอเลยนะครับ พาตกพาตก แฮ่แฮ่จ้าอี จ้าอี โอ้ขวานไม่รู้เรื่องเลยครับ เปื้อนไหนเปื้อนมันเปื้อนครับ เสียไหม เวลาเจียงพื้นจริงๆนี่เวลามุนแน่ก็บึ้นนี่ เอา เอาแม่เจียง แล้วก็มีแต่หล่อๆนะครับนี่พี่เป๊ปซี่นะครับ เป๊ปซี่ แถวยาวเลยครับ พลายโตโต้ครับพลายโตโต้ โอ้จะเข้าห้างแล้วครับนี่ สุรินทร์พลาซ่าครับนี่ จะเดินห้างกันแล้วครับ โอ้ดูพี่เป๊ปซี่ครับเดินหล่อเลยเข้าห้างไหมเป๊ปซี่ ข้างนอกก็เอาเนาะ โซดา โอ้โตโต้โตโต้ ยังรอ ทั้งช้างทั้งคนนะครับ จะเข้าห้างแล้วครับ ไม่ พาช้างเข้าห้างแล้วครับ
เดี๋ยวรอห้างเปิดครับ
โอ้ห้างยังไม่เปิดครับ
FC มีแจกข้าวเหนียวหรอครับ มีแจกไหมครับ
ข้างหน้าน่าจะมีครับ พลายทองผาภูมิอาจารย์ โอ้ ยังรอ
คนหล่อจังเลยอะไรต่ออะไรมาใส่ให้ผม
กินข้าวยังครับ
กินแล้วครับกินแล้วเอาอะไรไปก่อนครับ
โอ้พลายโคครับพลายโค ก็บรรยากาศก่อนแห่นะครับนี่ รวมๆ แซมกุจิวนะเขากุจิวนะ มีอยู่หลายเชือกเลยครับ
ไปที่คิดถึงบอก
กองม่องอ่ะเต้าส่งเทียกองม่อง อีกประมาณ2 ปี จะเท่ากันแล้ว นะ
มันรอครับ
หุ่น
อนาคต
แต่หุ่นนี่ พอๆกันแหละครับนี่ถ้าว่าอายุเท่าๆกันนี่ใช้ได้เลยนะแป๊บซี่นี่ อนาคตเหมือนพี่ทองแดงแหละครับ ตัวร่ำตัวร่ำลำบึก ฝั่งโน้นคือพลายทองคำครับทอง กับ พี่ทองเงินนะครับ เหลือแค่ไหนจะเท่าแค่นี้ คืบหนึ่งโอ้ รอล่ำรอล่ำแน่นอนครับรอล่ำแน่นอน ครับผม นี่คือพลายทองแท้นะครับ ใครสูงกว่าเท่ากัน สูงกว่านิดนึง เป๊ปซี่สูงกว่าอ๋อ อายุก็พอๆกัน อันนี้16 17อันนั้น โอ้พี่เป๊ปซี่เป็นพี่นะครับ ก็วันนี้เอาเก็บภาพบรรยากาศก่อนแห่เข้าไปกินโต๊ะจีนนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงด้วยนะครับ มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวตอนกินโต๊ะจีนเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดี